ครับกับบักพริกมันบ่งามผมก็สิฉีดให้มันงามเบิ่งว่า คือปุ๋ยตัวนี้มันดีอีหลีครับ จั่งอยากบอกพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
นี่บักพริกครับ บ่ค่อยงาม แต่ว่ามื้อนี้ผมมีวิธีทำให้มันงามครับ แบบง่ายๆครับ ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับคือสูตรปุ๋ยเร่งด่วน ปุ๋ยเร่งโตเร่งงาม เร่งหมากเร่งผล หมากดก นี่ครับ คือสิ่งแรก คือพระเอกของมื้อนี้ครับ นี่ครับคือ ขี้เถ้าถ่านครับ ผมเตรียมมามื้อนี้ สามกิโลครับ เทลงไปในคุ แบบง่ายแบบประหยัดครับ สิ่งที่สองครับ คือเครื่องดื่มชูกำลัง ผมจะใส่ขวดหนึ่งครับมื้อนี้ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็เอายี่ห้อนี้มาครับ ตัวที่สามครับ นี่คือ ผงชูรสครับ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องมี คือรวมแล้วในมื้อนี้ ใช้เงินงบประมาณไปยี่สิบบาทครับ แต่ว่าแทนปุ๋ยได้ หลายครับ ถ้าเราซื้อปุ๋ยเบิดเป็นร้อยสองร้อยครับ นี่ลงทุนแค่ยี่สิบบาท พืชผักเฮาก็งามได้ครับ มาเบิ่งนำกันครับ ว่าทำจั่งใดครับ ครับ คือวิธีทำแบบง่ายๆนี่เราเปิด ฝาเครื่องดื่มชูกำลัง เทลงไปใน น้ำนี่ครับ ในในขี้เถ้าถ่านครับ ขี้เถ้าถ่านที่เราเตรียมมาไว้ครับนี่ เบิดขวดหนึ่งเลยครับ ต่อมานี่คือผงชูรสครับ ใส่เบิดซองเลยครับ เพราะว่ามันมี ธาตุอาหารอยู่ในนี้หลายอย่างครับ เหมาะสำหรับพืชกินแล้วมันจะงามครับ หมากดก หมากบ่หล่น นี่ครับ ครับต่อมาเอาน้ำ แช่ลงไปในนี้ครับ แช่ขี้เถ้าถ่าน กับเครื่องดื่มชูกำลังที่เทลงไป กับผงชูรส ล้วนแล้ว สามอย่างนี่เป็นอาหารของพืชเบิดครับ พืชมันต้องการอยู่แล้วธาตุอาหารอยู่ในนี้ นี่หลายอย่าง เฮา ปลูกพืชผักนี่บ่แม่นว่าสิเพิ่งพาแต่ปุ๋ยครับ มันต้องมีอาหารเสริมของมัน นี่คืออาหารเสริมครับ แช่ไว้นี่คืนหนึ่งครับเฮาจังมากรองเอาน้ำมันครับ นี่ครับน้ำที่ผม แช่ขี้เถ้าถ่าน กับ เครื่องดื่มชูกำลัง กับผงชูรสครับ นี่ครับ น้ำใสๆผมจะกรองเอาครับ กรองเอาเฉพาะน้ำใสๆมันเนี่ยมันยังสิ สีได้ครับ หาจังสั้นหาบกรองเนี่ยมันจะไปอุดตันหัวสี แล้วผ้า ขาวนะครับ ผ้าขาวก็ได้ผ้าแยงก็ได้ครับ ผมเฮ็ดแบบมักง่าย เอามัดปากมันสิจังสิถอกออกครับ เอาแบบง่ายๆ โอ้เสือกกับบดีเสือกกับขาด นี่ครับ ขอแต่น้ำใสๆนี่ครับ คือเฮาได้แล้ว ตักมาใส่ ถังพ่นครับ ครับ ผมใส่สอง สองแก้ว กับน้ำห้าลิตรครับ แล้วนะครับคือน้ำผมเตรียมไปก่อนนะครับ คือพร้อมจะเอาไปสีดแล้วครับ คือปุ๋ยทางด่วน เร่งหมากเร่งผล เร่งดอก เร่งใบทุกชนิดครับทุกอย่างพืชผลทุกอย่างได้เบิดครับ อยู่ได้นี่แหละครับ เขือมันกำลังเป็นหมากครับ ที่เร่ง ให้มันเป็น ดกกว่าเก่าครับ แล้วก็หมากใหญ่หมากงาม คือปุ๋ยทางด่วนครับ ลงทุนแค่ ยี่สิบบาท ใส่ได้หลายครับ ประหยัดกว่าปุ๋ยเคมี ต่างหาก ฉีดได้ ทุกชนิดครับพืชผลทุกอย่างฉีดได้เบิดครับ นะครับ สีบักทั่วครับบัด ทั่วกำลังเป็นหมาก คือเร่งให้มัน ดกกว่าเก่าครับ อื้อก็ฉีดได้ครับเลย นี่ครับผักหอมครับ ก็ฉีดได้ครับนี่ มันบ่ทันงามครับผักหอมหน่อยๆ คือปุ๋ยสูตรนี้มันดีอีหลีครับผมใส่มาก่อนแล้วประหยัดกับประหยัดครับ เลยอยากให้พี่น้องเบิ่ง เอาไปลองใส่เบิ่งครับ แค่ง่ายๆ วัตถุดิบง่ายๆมีแค่ขี้เถ้าถ่านครับ ครับ เครื่องดื่มชูกำลังขวดหนึ่ง ครับผงชูรส ห่อหนึ่งครับ ลงทุนยี่สิบบาทครับ ใส่ได้ โดนครับ เป็นเดือน หรือโดนกว่านั้นก็แล้วแต่พืชผักของพี่น้อง คือระยะเวลาการฉีดนี่ใส่เวลาฉีด ห่างกันห้ามือก็ได้ครับแห้งงามครับ ห้ามือหรือสามมือแล้วแต่พี่น้องดูครับ ดูมันก็แห้งงามนะครับ ครับครับบักพริกมันบ่งามผมก็สิฉีดให้มันงามเบิ่งว่า คือปุ๋ยตัวนี้มันดีอีหลีครับ จังอยากบอกพี่น้องครับ ไปลองใส่เบิ่งเด้อครับ ที่ได้เบิดสุอย่างครับ พืชผักผลไม้เฮา ลงทุนแบบ ง่ายๆแบบประหยัดครับ ไปใส่ลองเบิ่งเด้อครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าสาระดีๆมาฝากพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ